การต่อใช้งาน และการตั้งค่าพารามิเตอร์ KM-24-M
ยกตัวอย่างรุ่น KM-24-M ต่อไลน์ขั้ว L และต่อ neutral ขั้ว N เพื่อเป็นไฟเลี้ยงและ Input สำหรับตัวอุปกรณ์ การต่อโหลด ต่อไลน์เข้าขั้วโหลด 1 ขั้ว และอีก 1 ขั้วของโหลดเข้า neutral ขั้วที่ 5 ขั้วที่ 6 ขั้วที่ 7 และขั้วที่ 8 ต่อ Pulse ของมิเตอร์น้ำ ขั้วที่ 1 ขั้วที่ 2 ต่อ Pulse Output ของมิเตอร์น้ำ 3,200 เพาต่อ 1 กิโลวัตต์ฮาว RS-485 ขั้วที่ 3 เป็นขั้ว A ขั้วที่ 4 เป็นขั้ว B เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ เข้าฟังก์ชัน กด F ค้าง 3 วินาที ฟังก์ชันที่ 1 Edit Kilowatt Hour การตั้งค่ากิโลวัตต์ฮาวตามอุปกรณ์ที่ต้องการแสดงผล ฟังก์ชันที่ 2 Edit Counter การตั้งค่าเคาน์เตอร์ตามอุปกรณ์ที่ต้องการแสดงผล ฟังก์ชันที่ 3 Pulse per m กำลัง 3 การตั้งค่า Pulse ต่อลูกบาศก์เมตร ฟังก์ชันที่ 4 Scan Display Time 1 การตั้งค่าเวลาในการแสดงค่าของโวลต์กับ Current ตั้งค่าได้ 0 ถึง 10 วินาที ฟังก์ชันที่ 5 Scan Display Time 2 ตั้งค่าเวลาในการแสดงค่าของกิโลวัตต์ กิโลวัตต์ฮาว ลูกบาศก์เมตร ตั้งค่าได้ 0 ถึง 10 วินาที ฟังก์ชันที่ 6 RS-485 Address การตั้งค่า Device Address 1 ถึง 127 Address
ฟังก์ชันที่ 7 RS-485 Baud Rate การตั้งค่า baud rate 2004 4800 9600 19200 38400 และ 57600
ฟังก์ชันที่ 8 Communication Setting การตั้งค่า Communication Parity Bit และ Stop Bit
ค่าต่างๆ ที่แสดงผลทางหน้าจอ
การสั่งซื้อ เลือกการเชื่อมต่อแบบใด เลือกแบบ RS-485 หรือแบบ Wireless